สวัสดีครับ จะบอกว่า บางครั้งเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันมาในรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ครั้งเนี้ย นี่ต้องเผชิญกับอะไรมาดูนะครับ มาดูมาดู มาดูกันนะครับนี่ ดูนะนี่นี่ยกแม่แดงไว้ก่อนแล้วนะ แบนแต่แต่เลย นี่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  นี่นี่นี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่ นี่ นี่มันมาเป็นตะปูเกลียวนะครับ นี่เห็นไหม อ่ะดูใกล้ๆนี่ นี่แหละคือเจ้ากรรมนายเวร นะครับ แม่จะใช้รถหน่อยออกมาในแบนตึ๊ดเลย อ้าวนั่นแหละถึงได้บอกบางครั้งเจ้ากรรมนายเวรมันมา หลายๆรูปแบบนะครับมันทำบุญทำทานนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับแผ่เมตตาไป นะ โอเคครับ